ปั่นอีกรอบนะคะทุกคน เครื่องปั่นเรามันเล็ก เท่ากับต้องปั่นสามรอบค่ะ ให้มันได้สามรอบแล้วแล้วแต่นะคะ อ่า นี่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  นี่ ท้ายไป มาทายหมอนั่นนี่ วิธีการนะทุกคน นี่วิธีการจ้ะก้อนน้อยๆจ้ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ปั้นลงนะจ๊ะ นี่จ้ะ อืม มันบ่งามดอกจ้าเฮ็ดแล้วรอบสอง ฝีมือยังไม่เข้าขั้น ตอนนี้ทำกินต่อไปก็ทำขายจ้ะทุกคน ใหญ่บ้างเล็กบ้าง ช่างมัน อืม <laughs> ปั่นบ่เป็น โอเคจ้ะ ทุลักทุเล ทุลักทุเลนะจ๊ะทุกคน แป้งเฮามันเหลวค่ะ ถ้าแป้งมันข้นขึ้นมาจักหน่อยแหน่มันสิดีอยู่นี่เนาะ มันก็สิก้อนสวยอยู่ สร้างมันเถอะจ้ะ รอบนี้ทดลอง สภาพจ้ะทุกคน ปั้นออกมาลักษณะนี้จ้า ไฟอ่อนๆนะจ๊ะทุกคน หลังจากที่ให้มันร้อนแล้ว เดือดปุดๆ เราก็ปรับลงมาให้อย่าให้มันเดือด แล้วเราก็ปั้น และแล้วก็เสร็จแล้วนะทุกคน นี่จ้ะ ลูกชิ้น ทำเอง อร่อย รสชาติโอเค แซ่บ ใส่ถุงไว้ถ้ากินมื้อหน้าด้วยจ้ะ แช่ฟิต แช่ฟิตไว้ มีก้อนใหญ่แน่ตัวนี้ <laughs> ไว้ใส่ละแม่งเด้อค่ะพี่น้อง ไว้ใส่มาม่าจ้ะ นี่ค่ะ ก้อนไม่สวยแต่แซ่บ บ่สวยแต่แซ่บเด้อค่ะ รสชาติ สุดยอด นี่ไงชิมแล้ว
ชายทานคุณชายคุณชายนายท่านกลับมาแล้วฮะ
ชิมเลยได้จ้ะ มีน้ำจิ้มมีผักด้วย นี่ไง โอ้ยแซ่บหลาย
ลูกคารวะผู้ประทานคุณนายท่าน
เจ้าบังอาจมากนะ เอาชุดพระราชทานของฮ่องเต้มาใส่โอ้อวดไร้เหตุผล
สุดยอด
รู้ไหมว่าโทษถึงประหารชีวิตเหลวไหล
ท่านพ่อลูกทำเพราะหวังดีนะอยากจะช่วยปราบผีจริงๆนะครับท่านพ่อครับ
เก็บไว้กินนานได้
แล้วชุดพระราชทานล่ะ
เข้าฟิตค่ะ